สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ใน map ใหม่นะทุกคนนะมันจะมีบางจุดที่มันมีผลึกนะครับ ที่หน้าตาเหมือนผลึกน้ำแข็งผลึกเทาผลึกหินอะไรเงี้ยเออ มันจะชอบขวางทางเราอยู่นะครับ หรือไม่ก็ซ่อนกล่องไว้ข้างในนะ ซึ่งวิธีการทำลายมันครับ เราจะต้องใช้พลังของ Khvarena นะ ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ตาม map นะครับ มันจะมีสองอย่างนะทุกคนนะ อย่างแรกก็คือเป็นมีลักษณะเหมือนกับ ลูกยางนะ เออ มีลักษณะเป็นเหมือนลูกยางเล็กๆครับ ซึ่งเราสามารถเดินไปเก็บได้ครับ เดินไปเก็บแล้วมันก็จะติดตัวเราออกมาได้สักระยะหนึ่งนะ เราก็ไปเก็บแล้วก็มาเดินชนครับ มันก็จะเป็นการล้างตัวของผลึกเทาได้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเป็นภูตแบบนี้เลยนะ เออ มีลักษณะคล้ายๆกับซีไลน์เลยนะครับ เราก็แค่เดินเข้าไปหามัน มันก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินตามไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปพำนักของมันอ่ะ มันก็จะไปทำลายตามทางไปเรื่อยๆเองนะครับ ก็จะมีสองอย่างนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอผลึกเทานะครับ หลักการเลยก็คือมองหานะ เออ มองหามองไปรอบๆครับ เพื่อหาตัวของ Khvarena ครับ ว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนนั่นเองนะ เออ แล้วก็ไปเก็บมาครับ หรือว่าไปไล่ต้อนมานะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
也算得一种雅趣。